สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว kanokwan Jansom รหัสนิสิต หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามเก้าหนึ่ง วิชาเอกการวัดและประเมินทางการศึกษาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาวิเคราะห์บทความวิจัยเรื่องการเตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของนักศึกษา สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ในศูนย์การเรียนรู้มอนเตสซอรี่ค่ะ ค่ะสำหรับบทความวิจัยนะคะ มีประเด็นสำคัญก็คือ ครูปฐมวัยเนี่ยจะหมายถึงครูผู้ที่ดูแลเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปี ที่จะต้องมีผู้ช่วยดูแลเด็กในการอบรมให้อิสรภาพ ระวังความปลอดภัย เลี้ยงดูการส่งเสริมการเจริญเติบโตด้านต่างๆ การที่นักศึกษาได้มีโอกาสเตรียมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในศูนย์การเรียนรู้มอนเตสซอรี่นับเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ เนื่องจากแนวการคิดการสอนแบบมอนเตสซอรี่ เป็นแนวคิดที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ผู้ริเริ่มคือ ดรมาเรียม มอนเตสซอรี แพทย์หญิงชาวอิตาลี แนวคิดนี้มีมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเด็กปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะสำหรับการสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะ เป็นการสอนรูปแบบหนึ่งที่ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง ผู้คิดค้นการสอนวิธีนี้ก็คือ ดรมาเรีย มอนเตสซอรีค่ะ แพทย์หญิงชาวอิตาลี โดยเน้นว่ามือคือเครื่องมือการเรียนรู้ที่สำคัญของเด็กนะคะ เมื่อมือของเด็กได้จับต้องบางสิ่งบางอย่าง เช่น บิด หมุน แล้วสมองจะทำหน้าที่ตอบสนองในการสอนตามแนวคิดของมอนเตสซอรี่ ประโยชน์หรือคุณค่าของบทความนี้นะคะก็คือ เป็นการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะ ของหลักสูตรศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้จาก รูปธรรมไปสู่นามธรรมอย่างแท้จริงนะคะ นักศึกษาจะเริ่มต้นด้วยการศึกษาเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรง การศึกษาเนื้อหาในภาคทฤษฎี ด้วยการวิเคราะห์ อภิปรายเนื้อหาร่วมกัน ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆในชั้นเรียน เช่น การโต้วาที การแสดงบทบาทสมมุติ การให้นักศึกษาค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ การส่งเสริมให้นักศึกษาใช้สื่อและเทคโนโลยีนำ เสนอข้อมูลรวมทั้งการให้นักศึกษาได้ผลิตสื่ออุปกรณ์ การสอนตามแนวคิดของมอนเตสซอรี่ โดยการประยุกต์ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้จากวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุที่หาได้ในชีวิตประจำวัน ที่ทำออกมาแล้วยังคงต้องตามวัตถุประสงค์ การสอนหลักของมอนเตสซอรี่ และได้ฝึกฝนภาคปฏิบัติด้วยการทดลอง การสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะ ที่ทางหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตจัดเตรียมไว้ให้ เมื่อเกิดความมั่นใจในการสาธิตสื่ออุปกรณ์แล้ว จะให้นักศึกษาได้มีโอกาสทดลองสาธิตสื่ออุปกรณ์ กับนักเรียนชั้นอนุบาลของโรงเรียนสาธิตเลาอุทิศค่ะ สำหรับวิธีการวิจัยบทความนะคะ การที่นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้เตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในศูนย์การเรียนรู้มอนเตสซอรี่ทำให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย และจากประสบการณ์ที่ผู้เขียนได้นิเทศนักศึกษาสรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรและการสื่อสารในการเรียนรู้มอนเตสซอรี่ สอง ได้เรียนรู้การปรับตัวในการปฏิบัติงาน การสอนกับครูและนักเรียน สาม ได้ใช้เวลาในการสังเกตการเรียนรู้วิธีการสอน และการสาธิตสื่ออุปกรณ์ของมอนเตสซอรี่ที่ถูกต้องในกลุ่มกิจกรรมทั้งสามกลุ่ม ได้แก่กลุ่มประสบการณ์ชีวิต กลุ่มประสาทสัมผัส และกลุ่มวิชาการจากครูพี่เลี้ยงค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอบทความวิจัยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ